สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกในเดือนสิงหาคมของชาวธาตุน้ำค่ะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมีนค่ะ กรกฎแล้วก็พิจิก ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมีนกรกฎพิจิก ในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองอะค่ะ มีคนที่คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันในสถานะอะไรนะคะ มา ก่อนอื่นเราไปดูรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขากันก่อนนะ ชาวธาตุน้ำ ขอไพ่หน่อยค่ะ มีควีนถือถ้วย ไพ่ของคนมีความรักอะ ควีนถือถ้วย มีควีนถ้วย มีคิงดาบ ควีนถ้วย คิงดาบ สิบดาบ เอิ่ม <laughs> เอิ่ม เลย สองเหรียญทำไมมีเพลงดังขึ้นในหัวพี่เมย์อีกแล้ว เพลงอะไรคะพี่เมย์ เคยฟังไหม เจ็บไปเจ็บมาทุกวัน ก็เลยหมด หมดกำลังจะเสียใจไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็เชิญได้เลยเต็มที่ อ่ะ จากในหน้าไพ่ ความสัมพันธ์นี้นะ มันพีคตรงที่หนึ่ง ความสัมพันธ์นี้มันมีประเด็นปัญหาตรงที่ เอ่อ มีคนคนหนึ่งรักอีกคนหนึ่ง แต่อีกคนหนึ่งก็ขยันมาก ขยันทำร้ายจิตใจนะคะ ครั้งแรกเนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นที่ได้คบหาดูใจกัน เป็นเวอร์ชั่นที่ได้คบหาดูใจกัน มีความรัก มอบความรู้สึกดีๆไปแล้ว ให้อภัยในความสัมพันธ์ตลอดเวลาทุกครั้งที่มีการทำร้ายจิตใจ ไม่ว่าจะทางใดก็ตามนะคะ ก็ให้อภัย บางเคสทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวคนรอบตัวเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ด้วย อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็บางท่านมี มีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เป็นประเด็นนะ ความเชื่อเรื่องศาสนา ความแตกต่างกัน ในบางเคสเป็นความสัมพันธ์ที่เราไปรักเพื่อนเรา เราไปรักคนที่เป็นเพื่อนสนิท เราไปรักคนที่เขาขีดเส้นในความสัมพันธ์ว่า โยนเราลงไปในกล่อง friend zone ละ แต่ตัวเราเนี่ยหลงรักคนนี้ ชอบคนนี้ อืม แล้วก็ ในบางเคสคืออยู่บนความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ถูกชงเข้มชงอ่อน จากกองเชียร์ ที่สรุปแกจะเชียร์ให้รักกันหรือแกจะเชียร์ให้เลิกกันสำหรับไพ่ห้าไม้ นะคะ เพราะบางเคสได้จริงๆมันมีความรักความชอบแอบกิ๊กกิ๊กกันอยู่มันมีเคมีบางอย่างทุกคนรู้ใช่ปะ ให้ทุกคนลองสังเกตตัวเอง เวลามันมีคู่คนอื่นในที่เรียนในคณะในออฟฟิศอะแอบกิ๊กกันอะแอบมีความรู้สึกกันอะ มันมีเคมีบางอย่างเนาะที่แบบ ทำไมเราถึงรู้อะทั้งๆที่เขาก็แบบไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่เราแอบไว้คู่นี้มันกิ๊กกันแน่ๆเลย แล้วมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้เห็นกันคนเดียวนะมันมีคนอื่นเห็นมันเหมือนกับเรา ซึ่งคุณเชื่อไหมถ้ามันเป็นของคุณนะชาวบ้านก็ดูออกเหมือนกัน มันเป็นลักษณะแบบนั้นซึ่งเอาจริงๆมันไม่รู้ว่าเรารู้กันได้ยังไงแต่มันมี มันมีเคมีบางอย่างความสัมพันธ์นี้ก็เช่นกัน ความสัมพันธ์เนี้ย ในบางเคสถ้ามันจะไปรอดหรือมันจะไปไม่รอดเนี่ยมันมีปัญหามาจากบุคคลที่สองบุคคลที่สามซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราสองสามคนปัญหาแบบรักสามเศร้านะแต่หมายถึงไอ้แก๊งกองเชียร์เนี่ยเชียร์ให้รักเชียร์ให้เลิกเนี่ยแหละ ว่า จะเป็นไปในทิศทางใดบางคนจะรักจะรักจะรักจะจีบกันอย่างเงี้ย ไม่กล้า เขิน อารมณ์ประมาณนี้สถานการณ์ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง นะคะ อืม มา ขอไพ่ค่ะความรู้สึกของคุณค่ะชาวธาตุน้ำคุณรู้สึกไงกับเขา คุณรู้สึกไงกับเขา เดทเลยเหรอ มันไปต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย เดท เดทแปดดาบโอ้ คุณไม่เห็นหนทางกับความสัมพันธ์นี้เลยค่ะ ให้พูดตรงๆเนี่ยก็ตรงๆนะจากหน้าไพ่เนี่ย มีเดทมีแปดดาบ มีไพ่ Temperance นะคะ เดทแปดดาบ Temperance Queen ถือถ้วย เรารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันยากเรารู้ว่าบางทีมันอาจจะแบบไม่โอเคแล้ว แต่เรายังพยายามจะต่อรอง เรายังพยายามจะสมานฉันท์เรายังพยายามที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ เรายังคิดว่ามันยังคุยกันได้ จากในหน้าไพ่นะ แต่เราก็รู้ประมาณนึงนะ เราก็รู้ประมาณนึงแหละว่ามันยากแต่แบบ เรายังรู้สึกเหมือนแบบเรายังไม่กีบับอะ เรายังต้องการไปต่อ ฉันยังไหว เขารู้สึกไงกับคุณชาวธาตุน้ำเขารู้สึกยังไงกับคุณ หนึ่งดาบ มีหนึ่งดาบ มี Hermit อยากอยู่เงียบๆคนเดียวงี้ แปดไม้ มีคนนึงอ่ะ เงียบ แต่คนนึงพยายามแบบคุยตลอด ส่งเมสเสจหาตลอด ไนท์ถือเหรียญ ดิฉันอยากจะไปถามว่ามีหน่วยงานไหนเข้าไปดูแลน้องหมาซอยใกล้ๆบ้านพี่หรือยัง ทำไมเห่าไม่หยุดเจอตัวอะไรหรือเปล่า น้องหมาจะกำลังขอความช่วยเหลือ แต่พี่เมย์ก็ต้องอ่านไพ่ sorry มาไพ่แถวบนค่ะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ และไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูในเคสอันนี้กันก่อน ในเคสของความสัมพันธ์ที่เราก็รู้ว่ายาก เราเจอคนใจร้ายอ่ะ ไปต่อยังไงอ่ะ เราเจอกับความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าตัวเองเหมือนอยู่ในขวดโหลค่ะ มีความอึดอัด มีความคับแคบ มีความไม่สบายใจ เรารู้สึกเหมือนการพยายามของเราบางครั้ง เอ่อ ไพ่ใบนี้มีความสำคัญอย่างหนึ่ง มันหมายถึงการที่ เดี๋ยวนะ อันเนี้ยอยู่ในตำราถ้าจำไม่ผิด ถูกทำให้ทำ เขาเรียกว่าไง ถูกทำให้รับผิดในสิ่งที่ไม่ได้ทำ นั่นแปลว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะมีเวอร์ชั่นที่มัน toxic ตรงที่คุณไม่ทำอะไรผิดอะ แต่มันกลายเป็นความผิดของคุณ เช่น สมมุตินะ เอ่อ ที่ฉันมีคนอื่นอะ ก็เพราะเธอ ที่ฉันนอกใจอะ ก็เพราะเธอ ที่ฉันทำแบบเนี้ย ก็เพราะเธอ นอกใจ มีคนอื่น หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เรามีความรู้สึกว่า เนี่ย มันเป็นเวอร์ชันเนี่ย คือเขาจะโทษว่าเป็นเพราะคุณ ที่เขาทำแบบนี้เพราะคุณ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คุณก็ไม่ได้ไปจับมือเขาทำ คุณก็ไม่ได้ไปควบคุมเขาได้ แต่เขามาพูดว่าที่เขาที่เขาทำไปอ่ะ ซึ่งมันไม่ถูกต้องอ่ะ มันเป็นเพราะคุณ อารมณ์ประมาณนั้น ถ้ายกตัวอย่างนะ เนี่ย เนี่ย ลักษณะไพ่ไปเนี่ย จะขึ้นมาพูดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณเจอเรื่องแบบนี้ แล้วคุณเลือกที่จะมูฟออกมา พี่ไม่โทษ <laughs> พี่ไม่ พี่พูดว่าไงอะ พี่ไม่โทษคุณเลยที่คุณ ที่คุณไม่ ที่คุณไม่ไหวอะ แต่จะแปลกมากถ้าคุณไหว เพราะบางครั้งอะ มันคือสภาวะของการที่แบบตรรกะเขาบิดเบี้ยวอะ นึกออกใช่ปะ แบบ เอ้า แกไปทำอย่างนั้นมา เพราะฉันเหรอ อย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหม อารมณ์ประมาณนี้ จากในหน้าไพ่อะ พี่ก็เห็นอยู่ว่าคุณอะ พร้อมที่จะแบบ ยังพร้อมที่จะคุย ยังอยากคุยส่วนหนึ่งอะถ้ามันอยู่ในที่ทำงานเดียวกันน่ะ พี่เข้าใจนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณทำให้เรื่องราวมันแบบแตกหักไปเลย มันก็จะเข้า เขาเรียกไง มันจะเข้าหน้ากันยาก เข้าหน้ากันไม่ติด และไอ้บุคคลที่สอง บุคคลที่สาม ที่จะต้องมานั่งทำงานด้วยกัน จะต้องมารับรู้พลังงาน เคมี รังสีบางอย่าง จากในความสัมพันธ์มันไม่หนุกเลยอะ เออ คุณก็พยายามที่จะเหมือนแบบต่อรอง แล้วก็ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้อะบางท่านก็เข้าใจ ในเวอร์ชั่นของเพื่อนร่วมงาน เพื่อนกลุ่มเดียวกัน ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งอ่ะ พี่ก็ยังแอบมีความรู้สึกว่าแต่คุณก็ยังหวังลึกๆนะ กับความสัมพันธ์นี้เพราะคุณชอบเขาไปแล้วอะคุณชอบเขาเวอร์ชันแฟน เวอร์ชันคนรัก เราไม่ได้มองเขาเป็นเพื่อนไง ถูกปะ หน้าไพ่เขาข้างล่างนะคะ คนคนนี้ ถ้าเขาคือคนที่เป็น อยากเป็นเพื่อนร่วมงานจริงๆ คุณจงสังเกตสัญญาณของเขา คุณลองดูนะ ว่าเวลาที่เขาเวลาที่คุณเองอ่ะส่งข้อความไปหาเขา หรือเวลาที่ ตัวคุณเองพยายามชวนเขาคุยหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันเป็นสัญญาณของการบ่งบอกว่าเรายังอยากถือความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกัน เขาจะตอบเขาจะไม่เงียบ แต่ถ้ามันตรงกันข้าม นั่นแหละมันคือเหมือนเราแหละว่าเราอยากคุยกับใครไม่อยากคุยกับใคร คล้ายๆกัน ถ้าเขาแสดงพฤติกรรมว่าไม่อยากคุย อยากห่างก็ต้องปล่อยเขาไป มันเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ต้องปล่อยเขาไป เคสต่อมา ถ้าตัวคุณเองเป็นคนที่รับได้เข้าใจได้ แล้วก็สามารถตัดสินใจได้ ในความสัมพันธ์นี้ว่า ฉันอยากเปลี่ยนละ ฉันเข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันจบ ให้เชื่ออย่างหนึ่งว่าตัวคุณเองต่อให้ คุณจะยังรู้สึกกับคนคนนี้มากแค่ไหนแต่อยากให้รู้ว่าคุณสามารถมีคนรักความรักในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ได้ ซึ่งถ้ามันเป็นลักษณะนั้นน่ะ ตัวเขาเองอ่ะ ถ้าคุณเริ่มนิ่งแล้วนะ ตัวเขาเองจะเริ่มมีความรู้สึกว่าไอ้ message ก็ดี ข้อความการติดต่อสื่อสารเสียงเจ้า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 ของคุณนะนะ มันหายไปไหนวะ เอ๊ะ เคยมีมันหายไปไหนอะ ช่วงนี้ยุ่งเรื่องงานเหรอ หรือว่าเป็นยังไง หรือว่า แต่ถามว่าชอบเรามากขึ้นไหม พี่ก็ยังไม่เห็นขนาดนั้น แต่สังเกตเห็นถึงความผิดปกติ ในการเปลี่ยนแปลงของคุณ ที่คุณเคยแบบ แต่ก่อนคุณอาจจะเคย คุยเรื่องอื่นๆ แซมๆมา แต่หลังๆ ถ้าคุณจะคุย คุณจะคุยเฉพาะเรื่องที่จำเป็น บางท่านคุยเฉพาะเรื่องงาน คุยเฉพาะเรื่องที่ที่มันจำเป็นต้องคุยอะ แล้วก็มีสภาวะการห่างหาย ดูแล้วไม่ค่อยคุย ดูแล้วหายหายไปอะไรเงี้ย คง คงไม่ได้อยากที่จะแบบ เป็นมากกว่าเพื่อนแล้วมั้ง คงไม่ได้อินกับเขามากแล้วมั้ง อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ไปดูสิ ขอไพ่หน่อยนะ การ take action ในความสัมพันธ์ การ take action ในความสัมพันธ์ของเขาค่ะ ธาตุน้ำ Queen ถือ ดาบ Queen ดาบ สามถ้วย Hangman Death กองนี้ถ้าเขาไม่ชอบเราหรือเราไม่ชอบเขา พี่รู้สึกว่า มันต้องไปต่อยากอะ มีทั้งควีนดาบคิงดาบเลยอะ คือ action เวอร์ชันที่ถ้าเราไม่ดีกับเขา เขาก็ไม่ดีกับเรา ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชันที่ถ้ามันไปต่อกันไม่ได้จริงๆนะ ถ้ามันต่อกันไม่ได้จริงๆ แต่มันมีสถานะในความสัมพันธ์เวอร์ชันที่ยังยังสามารถทำงานด้วยกันได้เป็นเพื่อนกันได้ก็เห็นแค่ตรงเนี้ย แต่ไอ้เวอร์ชั่นของคนรักอะพี่มีความรู้สึกว่าถ้ามันจะเป็นคนรักจริงๆอะคนรักเวอร์ชันไหนที่แบบ ฟันฟัน นี่เราท่องยุทธภพกันอยู่หรือเปล่า ทั้งพระเอกและนางเอกถือกระบี่ทั้งคู่อย่างนี้หรอพี่ว่าไม่ใช่พี่ว่าไม่ใช่แนวซีรีส์จีน พี่ว่ามันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่มีความระแวงและเวอร์ชั่นที่มีการไม่ยอมลงให้กัน บางท่านอะ ฝีปากอะคมกว่าดาบอีก นึกออกไหมความสัมพันธ์นี้ก็เช่นกันรู้สึกอย่างนั้น ขอไพ่นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะชาวธาตุน้ำ พี่เห็นนะว่ามันมันมันเจอกันได้อะแต่มันต้องเป็นการเจอกันที่มันไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งอะ เออสองต่อสองเจอกันสองคนแต่มันจะเป็นเวอร์ชั่นของการแบบก็ทำงานด้วยกันได้ก็เจอเพื่อนด้วยกันได้แต่ว่า เบื้องหลังในความสัมพันธ์มันคงไม่มีอะไรแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสิธาตุน้ำ หกดาบเห็นไพ่การ move on แล้วล่ะ หกดาบ Magician Wheel of Fortune หนึ่งถ้วย สองเหรียญ เก้าไม้จากในหน้าไพ่อ่ะไพ่บอกว่าเดี๋ยวก็เกิดการ move on เกิดขึ้นและสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณเชื่อสำหรับชาวธาตุน้ำหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังเสียใจกับเรื่องความรักความสัมพันธ์มานานคุณรอคอย ลอยคอรอคอยมานานเดี๋ยวก็จะมีคนรักเข้ามาคุณไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเมื่อถึงช่วงเวลานะคะ Wheel of Fortune หนึ่งถ้วย เดี๋ยวก็มี หลายๆคนมีความรู้สึกเหมือนแบบ เราต้องมีความรักความสัมพันธ์ตลอด ซึ่งนั่นมัน มันไม่เสมอไป พี่ใช้คำนี้แล้วกัน มันไม่เสมอไป บางครั้งเราอาจจะต้องพักช่วงเวลา ในการมี มีความสัมพันธ์ ถ้ามันเป็นการ มีความสัมพันธ์แบบไม่โอเค ซ้ำๆบ่อยๆ วิธีการรีเซ็ต สถานการณ์ให้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ คือหยุด หยุดก่อน อืม หยุดก่อน เว้นว่างจากการมีความรักความสัมพันธ์ก่อนสักครู่ เดือนหนึ่งได้ไหมพี่เมย์ สองเดือนได้ไหมพี่เมย์ เอ่อ ลองดู ถึงเวลาพี่จะบอกว่า timing ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะ timing ของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ลอง ลองมีความสัมพันธ์ไป แล้วดูซิว่าแบบ สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน หกเดือน มีอีกที หรือกี่เดือนมีอีกที แล้วมันยังวนลูปอยู่หรือไม่ ถ้ามันยังวนลูปอยู่คุณอาจจะต้องเว้นช่วงห่างเพิ่มมากขึ้น หรือบางท่าน ถ้าอยากรู้ว่าแบบ เอ้ย พี่เมย์แต่หนูไม่อยากเปลืองเวลา เปลืองพลังงาน กับการมานั่งรอเช็ค ว่าแบบคนนี้จะใช่ไม่ใช่มันดูแบบกล่องจุ่มเกินไปอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะ ดวงช่วยได้นะ โดยเฉพาะดวงที่ดูทางโหราศาสตร์เกี่ยวกับคู่ พี่พูดได้เลยว่าคู่จะมาเมื่อไหร่ ซึ่งถามว่า มันสามารถทำให้คุณรู้ ตัวเองได้ว่า อ๋อ จะมาประมาณนี้ใช่ไหม โอเค งั้นอย่างนั้นฉันจะโฟกัสเรื่องนี้ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวมันถึงช่วงจังหวะใกล้ๆ ฉันจะได้เตรียมตัว รอรับแล้วก็สังเกตให้ดีว่าเขาจะมายังไง ลักษณะเป็นยังไง สาขาอาชีพอะไรมาเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ จะได้เตรียมรอ ซึ่งนั่นแหละ คือจังหวะของดวงทำได้ ซึ่งอันนี้พี่บอกก่อนว่าไพ่ดูไม่ได้ขนาดนั้น แต่จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ แต่ถ้าใครอยากดูคู่ลักษณะนี้ติดต่อมาได้ นะคะ แอดไลน์มานั่นแหละข้างล่าง ประมาณนี้ ซึ่งช่วยได้ มันก็ช่วยให้เราเหมือนแบบ อ๋อ โอเค ตอนนี้ฉันยังไม่ต้องโฟกัสเรื่องนี้ ฉันไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อนอะไรเงี้ย แต่ให้สบายใจได้เถอะ ถ้าน้ำว่าเดี๋ยวคุณก็มี จากในหน้าไพ่อะ แต่ถ้ามีแบบ แต่ถ้าผ่านช่วงจังหวะเนี้ย คุณจะต้องเหนื่อยแบบนี้ก่อน ทุกคนก็เคยผ่านช่วงแบบนี้มานั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะผ่านไปได้ นะ ธาตุน้ำ ขอไพ่หน่อย ไพ่อยากแนะนำอะไรสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ หายไวๆนะ ป่วยอยู่เปล่า ฮะ ธาตุน้ำ ถ้าป่วยก็อย่าลืมกินยานะคะ รักษาสุขภาพของตัวเอง น่ารักจัง อ่า แปลว่าธาตุน้ำเป็นคนหน้าตาน่ารัก หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างรักสวยรักงามนะคะ ดูแลตัวเอง slow life บางท่านถ้าช่วงนี้คุณใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบอะ อยากให้ใช้ชีวิตช้าๆลงมาหน่อย นะคะ ค่อยๆใช้ ค่อยๆแบบทำให้มันช้ามากขึ้น หรือบางท่าน slow life บางท่านคุณใช้ชีวิตเหมือนตัวสล็อต บางคนใช้ชีวิตแบบผ่านไปวันๆจริงๆนะ แบบไม่รู้เป้าหมายไม่รู้อะไรอ่ะ คุณลองตั้งโกลขึ้นมาสักอย่างนึง แล้วลองทำให้ได้ตามนั้น เอาทีละเรื่องเป็นวินัยให้ตัวเอง หลังจากนั้นชีวิต slow life ของคุณอ่ะ มันจะถูกกลับมาสู่ loop ปกติ ไม่ได้ทำให้คุณเร่งขึ้น แต่ทำให้คุณอยู่ใน loop ปกติ ให้มันมีพลังงานมากพอที่เราจะแบบ ขับเคลื่อนอ่ะ สักหน่อยไหม <laughs> สักหน่อยไหม หรือคุณจะไปสักที่ต้นแขน หรือแค่เป็นช่วงที่เราอารมณ์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คนโกหก เข้าวัดทำบุญบ้าง ในความสัมพันธ์นี้ไพ่ฝันร้าย พี่ว่ามันอาจจะถึงจุดที่ตัวคุณเองอาจจะต้องมานั่งรีเซ็ตตัวเอง เหมือนอย่างพี่บอกถ้าเราเจอสถานการณ์อะไรที่มันไม่ค่อยโอเค อย่าปล่อยให้ตัวเองไหลลงไปขนาดนั้น ลองหาวิธีรีเซ็ตของตัวเองในแบบของตัวเองนะ ทำบุญก็ได้ ทำสมาธิก็ได้ หรือแบบอยู่ในจุดที่แบบหาอะไร ที่มันเป็นพลังงานบวกให้กับตัวเอง ดูซีรีส์ กินของอร่อย ออกกำลังกาย คืออะไรที่มันเป็นความสุข อ่านการ์ตูนอะไรเงี้ย แล้วแต่คุณเลยอะ ที่คุณรู้สึกว่าเนี่ย มันคือความสุขของเราในแบบของเรา ทำสิ่งนั้นเติมเข้าไป มันจะชดเชยกับสิ่งที่มันไม่โอเค กับพลังงาน กับเนื้อหาสาระเรื่องราวบางเรื่องที่มันไม่โอเคในชีวิตคุณได้นะ คุณลองดู ไพ่ขึ้นคนโกหก นั่นแปลว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีคนไม่จริงใจ มันมีคนไม่พูดความจริงอยู่ แล้วมันก็มีคนที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ ให้คุณเชื่อไว้คำหนึ่งแล้วกัน พี่พูดประโยคนึง ถ้าเขาเป็นคนแบบไหนอะ เขาจะได้คนแบบนั้น พอๆกับที่ถ้าเราเป็นคนแบบไหนอะ เราก็จะได้คนแบบนั้น อืม เป็นประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี้ย สุดท้ายแล้วต่อให้ดวงอะ จะขึ้นมายังไงอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่ทำให้คุณได้เจอ แต่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่คุณสามารถเลือกคำตอบตัวเองได้ เลือกคำตอบได้ด้วยตัวเอง มันไม่มีถูกไม่มีผิด มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ ประมาณนี้นะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนแรกในเดือนสิงหาคมของชาวธาตุน้ำนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ